สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า นิทานโบราณโบราณเนี่ยจะสอนอะไรเราในยุคนี้ได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องการมองคน การตัดสินใจ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันผ่าน สอง เรื่องเล่าสุดคลาสสิกเลยครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับคำว่าชาดกกันสักนิดนะครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือเอ่อเรื่องเล่าสอนใจนั่นแหละครับ เป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่ทรงเอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์เหมือนเป็น case study พฤติกรรมมนุษย์ฉบับโบราณเลยก็ว่าได้ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องแรกกันเนี่ย อยากให้ลองนึกย้อนดูนิดหนึ่งครับ เคยมีไหมครับที่แบบตัดสินใครไปก่อนแล้วจากแค่สิ่งที่ตาเห็น หรือว่าทำอะไรลงไปตอนกำลังโกรธโกรธแล้วมาเสียใจทีหลัง อืม ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือแก่นของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย โอเคครับ เรามาลุยกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่ากับนิทานอุปมาที่ว่าด้วยเรื่อง ปัญญายิ่งใหญ่กว่าร่างกายครับผม เรื่องนี้มีตัวละครเอกคือพระเถระรูปหนึ่งครับ ชื่อว่าพระลกุณฏกภัททิยะ ท่านเนี่ยนะครับเป็นที่เลื่องลือเลยว่า มีปัญญาลึกซึ้งมาก แถมยังแสดงธรรมได้ไพเราะสุดๆ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือท่านเป็นพระที่ตัวเล็กที่สุดในบรรดาพระเถระผู้ใหญ่ทั้งหมด เลยมักจะถูกคนมองข้ามอยู่เรื่อยไป โห ลองฟังคำพูดนี้ดูสิครับ จะไปไหนหรอสามเณรน้อย คือท่านโดนทักแบบนี้ตลอดเลยครับ ทั้งๆที่ท่านเป็นพระผู้ใหญ่แล้วนะ แต่เพราะตัวเล็กเนี่ยครับ คนก็เลยมองแต่เปลือกนอก ไม่ได้มองลึกไปถึงปัญญาของท่านเลย แล้วเรื่องมันก็ไปถึงจุดพีคครับ วันหนึ่งมีพระจากต่างเมืองเดินทางมาที่วัด เห็นท่านก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเณรเด็กๆ ก็เลยเข้าไปหยอกล้อแบบ เออไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่ มีทั้งจับหัว จับจีวรเขย่าหูเล่นสนุกกันใหญ่เลย โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่ตัวเองกำลังล้อเล่นอยู่เนี่ย คือพระมหาเถระผู้ใหญ่ พอพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงเท่านั้นแหละครับ ความจริงก็ปรากฏ พระองค์ทรงชี้ให้ภิกษุเหล่านั้นเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นกับความเป็นจริงอ่ะ มันคนละเรื่องเลย คนที่พวกเขาคิดว่าเป็นแค่เณรตัวเล็กๆ ให้หยอกล้อ จริง ๆ แล้วคือพระมหาเถระลกุณฏกภัททิยะ ผู้เปี่ยมด้วยปัญญานะครับ โอ้โห หน้าแตกกันเป็นแถวเลย ทีนี้เพื่อจะอธิบายว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พระพุทธองค์ก็เลยทรงเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ เป็นการย้อนอดีตกลับไปไกลเลย ไปถึงเรื่องราวของพระราชาองค์หนึ่ง ที่มีรสนิยมความสนุกแบบโหดๆหน่อย พระราชาองค์นี้มีพระนามว่าพรหมทัตครับ ความบันเทิงของพระองค์คืออะไรทราบไหมครับ คือการเห็นคนแก่ๆ สัตว์แก่ๆ ต้องมาทนทุกข์ทรมานครับ บังคับม้าแก่ให้วิ่งแข่ง ให้ช่างไม้ชรามาแข่งทำเกวียนจนพัง หรือแม้กระทั่งผลักหญิงชราให้ล้มแล้วบังคับให้ร้องเพลง คือเป็นความสุขที่อยู่บนความทุกข์ของคนอื่นอย่างแท้จริงเลย การกระทำที่มันโหดร้ายเกินไปแบบนี้เนี่ยร้อนไปถึงสวรรค์เลยครับ ท้าวสักกะเทวราช หรือที่เราเรียกกันว่าพระอินทร์นี่แหละครับทรงทนดูอยู่เฉยๆไม่ได้ เลยต้องลงมาจัดการ สั่งสอนบทเรียนให้พระราชาองค์นี้ซะหน่อย และแผนของท้าวสักกะนี่ก็คือฉลาดมากครับ พระองค์แปลงกายเป็นชายชรา ขับเกวียนเก่าๆผุๆพังๆ แล้วก็ปรากฏตัวให้พระราชาเห็นแค่คนเดียว โดยที่เกวียนนั้นน่ะลอยอยู่เหนือหัวพระราชาเลย จากนั้นก็แกล้งทุบหม้อน้ำมันสองใบ แตกราดใส่พระราชาจนเปียกโชก ก่อนจะกลับร่างเป็นเทพยืนสง่าอยู่บนฟ้า แล้วท้าวสักกะก็ตวาดใส่เลยครับว่า นี่แน่พระราชาผู้ชั่วช้า ชอบนักใช่ไหม ที่เบียดเบียนคนแก่ แล้วคิดว่าความแก่จะไม่มาถึงตัวเองบ้างเหรอ ถ้าไม่เลิกทำชั่วแบบนี้ จะโดนวชิราวุธของเรานี่แหละ โอ้โห เจอแบบนี้เข้าไป พระราชากลัวจนตัวสั่นเลยครับ รีบให้สัญญาทันทีว่าจะไม่ทำอีกแล้ว และนี่แหละครับ คือจุดเชื่อมโยงของเรื่องทั้งหมด พระพุทธเจ้าทรงเฉลยว่า พระราชาใจร้ายที่ชอบล้อเลียนคนแก่นั้นน่ะ ก็คืออดีตชาติของพระลกุณฏกภัททิยะนั่นเองครับ กรรมมันส่งผลให้ท่านเกิดมามีร่างกายเล็กแคระแกลนโดนคนอื่นล้อเลียนกลับบ้าง บทเรียนสำคัญของเรื่องนี้ก็เลยชัดเจนมากครับว่า คุณค่าของคนเราเนี่ย มันอยู่ที่ปัญญาข้างใน ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกเลย เอาละครับ จบไปแล้วเรื่องแรกที่ว่าด้วยการตัดสินคนจากเปลือกนอก ทีนี้เรามาดูการตัดสินที่ผิดพลาดในอีกรูปแบบหนึ่งกันบ้างครับ นั่นก็คือการตัดสินตอนที่ความโกรธมันบังตา ซึ่งก็คือเรื่องที่สองของเราครับ อย่าตัดสินเพียงฝ่ายเดียว เรื่องที่สองนี้เปิดฉากมาด้วยสถานการณ์ที่เอ่อคุ้นเคยกันดีในยุคนี้เลยครับ นั่นก็คือรถติด แต่เรื่องเล็กๆแค่นี้แหละครับ มันดันกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะความหัวร้อนของชายผู้มีอำนาจคนหนึ่งที่ชื่อว่าปุโรหิต ด้วยความโมโหที่รถติดนี่แหละครับ ปุโรหิตก็เลยลงไปจะจัดการเองเลย ไปคว้าไม้บังคับเกวียนมาจากคนขับ แต่ทีนี้มันเกิดการยื้อแย่งกันขึ้นครับ แล้วเรื่องตลกก็เกิดขึ้น ไม้มันดันหลุดมือ กระเด็นไปโดนเกวียน แล้วก็เด้งกลับมาโป๊ะ เข้าที่หน้าผากของปุโรหิตเองเต็มๆเลยครับ หัวโนเป็นลูกมะนาวเลยทีเดียว คือแทนที่จะอายแล้วยอมรับว่าตัวเองซุ่มซ่ามใช่ไหมครับ ไม่เลย ด้วยความโกรธบวกกับความอาย ปุโรหิตกลับเลือกที่จะไปฟ้องพระราชาครับ แล้วก็แต่งเรื่องใหม่หมดเลย บอกว่าฟาบาทกระหม่อมถูกรุมทำร้าย พวกคนขับเกวียนมันเอาไม้มาตีหัวกระหม่อมจนโนขนาดนี้ พลิกบทจากผู้ก่อเหตุเป็นเหยื่อซะงั้น แล้วพระราชาเป็นยังไงครับ ก็หูเบาซะด้วยสิครับ พอได้ฟังเรื่องจากปุโรหิตที่ตัวเองไว้ใจ ก็เชื่อทันทีเลย ไม่มีการไต่สวน ไม่ถามสักคำ สั่งลงโทษคนขับเกวียนผู้บริสุทธิ์ทันทีเลยครับ เรียกว่าตัดสินด้วยอารมณ์ล้วนๆ แต่โชคยังดีครับ ในท้องพระโรงนั้นมีอำมาตย์ที่ฉลาดหลักแหลมอยู่คนหนึ่ง ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ในอดีตชาตินั่นเอง ท่านลุกขึ้นทูลทัดทานเลยครับว่า เดี๋ยวก่อนพะยะค่ะฝ่าบาท พระองค์ยังไม่ได้สอบสวนเลยนะพะยะค่ะว่าเรื่องจริงเป็นยังไง การตัดสินโดยไม่ฟังความทั้งสองฝ่ายแบบนี้ มันไม่ยุติธรรมนะครับ พอได้สติจากคำทักท้วง พระราชาก็เลยสั่งให้มีการไต่สวนเรื่องราวอย่างละเอียดครับ และแน่นอนว่าความจริงก็ปรากฏ สุดท้ายกลายเป็นว่าปุโรหิตนั่นแหละครับที่ผิด ฐานโกหก เลยโดนลงโทษไปตามระเบียบ ส่วนคนขับเกวียนก็รอดตัวไป ความยุติธรรมก็กลับคืนมา ทีนี้พอเราได้ฟังทั้งสองเรื่องแล้ว เรื่องหนึ่งว่าด้วยการมองคนที่ภายนอก อีกเรื่องว่าด้วยอารมณ์โกรธที่พาไป มันมีอะไรที่เชื่อมโยงกันอยู่ ลองมาดูกันครับ ถ้าเราดูที่แก่นของมันจริง ๆ นะครับ ทั้งสองเรื่องนี้พูดถึงปัญหาเดียวกันเป๊ะเลย นั่นก็คือการมองไม่เห็นความจริงครับ ในเรื่องแรก อคติเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมันมาบังตา ส่วนในเรื่องที่สอง อารมณ์โกรธมันกลายเป็นเหมือนหมอกหนาๆที่บดบังเหตุผลไปจนหมด และนี่คือสิ่งที่มันยังคงทันสมัยอยู่เสมอครับ นิทานเก่าๆเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกๆ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนสังคมเราในปัจจุบันเลย ลองคิดดูสิครับ การตัดสินคนจากรูปโปรไฟล์ในโซเชียลมีเดีย หรือการปะทะคารมกันบนท้องถนนเพราะความหัวร้อน ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องเดียวกันเลยครับ เรื่องเล่าโบราณกำลังท้าทายให้เรา ช้าลงสักนิด แล้วมองให้ลึกกว่าเดิม สุดท้ายแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการมองคนคนหนึ่ง หรือการรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้า ทุกครั้งมันมีทางเลือกเสมอ ว่าเราจะมองแค่เปลือกนอกที่เห็น หรือจะพยายามมองให้เห็นความจริงที่อยู่ข้างใน นี่แหละครับ คือคำถามที่นิทานสองเรื่องนี้ ฝากไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อ